Hello ก็กราบสวัสดีนะครับเพื่อนๆที่รักทุกคนเลยนะครับวันนี้มาอยู่กับผมอีกแล้วนะครับกับช่อง YSM Thailand นะครับ วันนี้ผมก็จะมาพูดถึงเกี่ยวกับการแปลงสเต็ป C นะครับที่หลายคนนะครับเจอปัญหานะครับ ก็คือวันนี้ผมจะมาทำคลิป เกี่ยวกับ นะครับการแปลงสเต็ป C หรือการแปลงหัวฉีดแต่เราไปใช้กล่องนะครับกล่องของ110นะครับ ไปใส่ในรถ เวฟ125นะครับ ไม่ว่าจะเป็น ไฟเลี้ยวบังลม นะครับตัว S ตัว R นะครับ ตัว R นะครับตัวที่เป็นคาบูหรือหัวฉีดนะครับ แล้วเรามาใส่กล่องเนี่ย กล่องของ110แล้วรถมันวิ่งแปลกๆขี่แปลกๆอะไรประมาณเนี้ย remap แล้วมันก็ยังไม่หายอะไรประมาณนี้มันอาจจะวิ่งได้แต่มันไม่เต็มร้อย นะครับมันไม่เต็มร้อย ครับอย่างเช่นอย่างตัวเนี้ยเป็น K03 H01 เนี่ย K58 T81 อะไรพวกเนี้ย ซึ่งมันไม่ใช้กองของ125มันไม่ใช่กองปาวานมันไม่ใช่กอง MSX มันเป็นของ110เรามาใส่แล้วมันทำให้รถเราวิ่ง คือมันไม่ค่อยจบ มันจะขี่แบบแปลกๆเลยมันจะไม่เหมือนกองปาวานซึ่งบางช่างหรือบางคนอ่ะ เวลาจะแปลง S4 อ่ะเขาจะใช้กล่องของ ปาวานหรือ MSX อย่างเดียวส่วนมากจะใช้ของปาวานอย่างเดียวไม่ก็ใช้กล่องแต่งกล่องพวก API อะไรพวกเนี้ย เขาไม่ค่อยใช้ กล่อง110หรือกล่อง Super Cub อะไรพวกเนี้ยเพราะว่า มันไม่ค่อยจบ บางคนใช้ไม่รู้เลยว่ามันเป็นที่กล่องบางทีไปแก้ที่อื่นนะครับ วันนี้ผมก็จะมาทำคลิป ให้เพื่อนๆนะครับ ได้เข้าใจกันนะครับ ซึ่งนะครับ ส่วนตัวผมใช้ทุกตัวเลย ไม่ว่าจะเป็นการแปลงหัวฉีดหรือการแปลงเป็นสเต็ป 4นะครับ กล่องที่มันเป็นสเต็ป 4ผมใช้ทุกรุ่นเลยทุกตัวเลย นะครับ ทุกตัวเลยผมไม่สนนะครับว่าจะเป็นกล่องปาวานหรือกล่อง110หรือกล่อง Super Cub นะครับ มันใช้ได้หมดนะครับ มันใช้ได้หมดแต่เราต้องมาทำไฟใหม่ แก้ไฟใหม่ จะไม่ใช้นะครับผมจะไม่ใช้ ไฟของ110จะไม่ใช้ของเดิมมัน เราจะใช้ไฟของอย่างเช่นรหัสตัวเนี้ย K58 T81 ถ้าผมใช้กับเดิมของมันมา remap มันก็อาจจะวิ่งไม่ มันวิ่งได้แต่มันไม่เต็มร้อย เพราะว่าองศาไม่ว่าจะเป็นองศาจุด น้ำมันอะไรพวกเนี้ย น้ำมันอาจจะไม่ค่อยซีเรียสเพราะว่าเราจูนหาได้แต่ไฟ องศาจุดมันไม่เหมือนกันมันต่างกันเลยนะครับ รถเนี่ยมันเกี่ยวข้องกันหมดเลยไม่ว่าจะเป็นพวกเกียร์ เกียร์ระบบต่างๆ110มันจะเป็นรถ อีกแบบหนึ่ง125มันจะเป็นอีกแบบหนึ่งขนาดปาวานกับ125ไฟเลี้ยวบังลมอะไรพวกเนี้ย125ตัวเก่ากับปาวานเนี่ย มันยังใช้เครื่องยนต์อาจจะใกล้เคียงกันแต่มันไม่เหมือนกันนะครับมันไม่เหมือนกันส่วนตัวผมขนาดกองปาวานผมยังสร้างไฟใหม่นะครับ เราเอากองปาวานมาใส่ในรถ125ตัวเก่านะครับ ผมยังแปลงไฟใหม่เลยเพราะว่าองศามันก็ยังไม่เหมือนกันอยู่ดีส่วนตัวผมนะ เนี่ยอย่างเช่นเนี่ยไฟเลี้ยวบังลมอ่ะ กล่องเดิมอ่ะมันจะเป็นรหัสตัวเนี้ย พอเรามาแปลงเป็น step 4 เราก็มันจะไม่มีกล่องที่มันใช้องศาไฟที่มันเหมือนกล่องตัวเนี้ย บางทีอ่ะตอนที่มันเป็น step 3มันวิ่งดีพอเราแปลงเป็น step 4มันวิ่ง ก็คือมันแย่กว่าเดิมเพราะอะไรเพราะองศาไฟอะไรพวกนี้ต่างๆองศาจุดอะไรทุกอย่างมันไม่เหมือนเดิม นะครับ ฉะนั้นเราต้องสร้างไฟใหม่ครับทำไฟใหม่ให้มันนะครับส่วนตัวผมไม่สนใจเลยว่าจะเป็นกองรุ่นไหนครับ รุ่นไหน เราแค่สร้างไฟใหม่ ครับ สร้างครับใหม่ให้มันรองรับกับเครื่องยนต์ นั้นๆนะครับ มันก็จะจบ ได้ง่ายเลยนะครับจบได้ง่ายนะครับ ครับก็ประมาณนี้นะครับถ้าใครที่แบบไม่จบนะครับหรือใครที่ remap เป็น ครับที่ไม่จบนะก็นะครับ ไฟล์ที่ผมมีนะครับ ใครอยากได้นะครับผมก็สามารถสร้างให้ได้นะครับ อาจจะแบ่งปันนะครับ อาจจะ มีค่าวิชานิดนึงนะครับเพราะทุกอย่างมันก็คือมันต้องใช้ หลายอย่างนะความรู้อะไรพวกนี้แต่กราฟผมมีนะครับกราฟ แบบไม่ต้องไล่หาเยอะนะครับ ก็มีนะครับมีแบ่งนะครับ ถ้าใครอยากได้หรือใครอยากสนใจอยาก เรียน remap นะครับใครที่อยากเรียน remap ผมก็มีนะครับไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ หรือโปรแกรมต่างๆก็มีนะครับสามารถ แบ่งปันกันได้นะครับสำหรับ FC ทุกคนนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับคลิปนี้จะมาบอกเพื่อนๆนะครับ ก็คือถ้าเพื่อนๆนะครับ ถ้าเพื่อนๆที่แบบ เราจะก็คือสร้างไฟไม่ได้หรือจูนเองไม่ได้นะครับ เวลาจะ เบิกกล่องนะครับก็แนะนำให้ใช้ของปาวานนะครับ ปาวานหรือ MSX นะครับมันก็จะง่ายนะครับก็คือเราอาจจะเสียบใช้ได้เลยนะครับ ถ้าเราไม่อยาก remap นะครับแต่ก็ต้อง ทำเครื่องยนต์ให้มันสมบูรณ์นะครับไล่หัวฉีดอะไรให้มันพอดีเราก็อาจจะไม่ต้อง remap หรืออาจจะแค่ไปเปิดรอบอะไรพวกเนี้ย มันก็จะไม่ยากนะครับไม่ยาก แต่ถ้าเราอยากให้มันละเอียด ก็ต้องจูนนะครับกอง110ส่วนตัวผมนะครับกอง110หรือกองปาวานมันก็เหมือนกันหมด ครับถ้าเราสร้างกราฟใหม่มันจะเหมือนกันเลยนะครับ เหมือนกันครับ เพราะว่าอะไรข้างในมันเหมือนกันนะครับ ที่มันไม่เหมือนแค่กราฟนะครับเราก็เปลี่ยนใหม่ทำได้นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับมาแนะนำให้กับเพื่อนๆนะครับ เพื่อไม่ให้หลงทางนะครับ ก็สวัสดีนะครับ